ำไมผิวเป็น <laughs> เหมือนคนตายแล้วนะเอ้ยกำลังนะ เราต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าผมใช่ไหม เออ ไหนดูซิดูความน่ารักว่องเกลสิ อันนี้เหมือนคนไม่ได้นอนเนาะ <laughs> อันไหนผมดูผมซิมีผมแบบนี้ อู้ผมน่ารักมาก อันนี้น่ารัก อันนี้ก็น่ารักนะ เออเนาะดูแบบเป็นคุณหนูคุณใจใช่ไหม โอ้ glasses ไม่เอาดีกว่า ใส่กระโปรงดีไหมเพื่อนๆ แต่ถ้าใส่กระโปรงก็จะมีกางเกงไหมอ่ะ อ๋อมี รองเท้าก็มี เอาเสื้อชมพูดีกว่า Pick your name ชื่ออะไรดีอ่ะ โอ้มันเยอะจัง ชื่อ บูบูก็ได้ บูบูบัน <laughs> บูบูบานาน่าค่ะ เราจะมาใช้อันนี้ซ่อมพลั่วเรียบร้อย เอาล่ะ จะไปคัดเอาให้หมดนะทุกคน อ่า โอเค เรียบร้อย เราได้ขวานมาแล้ว อาจารย์จะมาทุบ อีกรอบนึง โอ้ ต้นไม้ล้มแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อย อีกรอบนึง โอ้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะ ได้ sun drop มาสองอันนะคะ อีเมลกำลัง ทำบ้านให้อยู่ปวดรอ อ๋อเดี๋ยวดูซิมันดู finish แล้วนะ อ่า ขอพ่อไปดูข้างในหน่อยซิว่าเป็นไง ว้าว อุ้ย ดีจังเลย โหลดเฟอร์นิเจอร์ โอเค built-in เอาพรมเหรอ พรมต้องไว้ตรงหน้าบ้านไหมอ่ะ โอ้ ตรงนี้มันใหญ่ไปสินะ โอเค อ่า ขอบิวเพิ่มแล้วกันนะ มีเตียงนอนด้วยแล้วกัน มีตู้ด้วย ปูตู้ตู้ เรียบร้อย จากนั้นก็ขาดเก้าอี้ในการนั่งสินะ ได้ของขวัญมาใหม่ นั่นก็คือ อู้ Festive Snow Globe นะ โอ้ดีจังขอบคุณนะ ว้าวเฟอร์นิเจอร์คือสวยมากดูโซฟาดีมีฉันชอบมากเลยอ่ะมันเบื่อน ไว้ไงดีอันนี้ รับแขกด้วยอันนี้แล้วกันเนาะ ดีปะ หรือว่าเอานั้นออกดีวะอันนี้ออกได้ไหม อ่ะ อันนี้เก็บก่อน เออนี่ไงจากนั้นมา ใส่ตัวนี้อู้ ไว้ข้างเตียงเลยดีกว่า สวย อ่าเดี๋ยวดูสิขอสำรวจซะหน่อยว่าทำอะไรได้บ้าง ว้าว โอ้คนเยอะมาก คนที่เล่นเกมนี้สินะ ได้หรือยังได้หรือยังไบรอนได้หรือยังไบรอนโอ้ มันคืออะไร มันเป็นยังไงโอ้ โอ้แม่เจ้า โอ้โหมันเยี่ยมจริงๆดูซิมีอะไรบ้างนะ โอ้ อยากซื้อต้นไม้อ่ะอยากซื้อต้นไม้ต้นนี้ต้นสีม่วงพวกเธอเห็นปะ มันสวยมากเลยเว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้มีที่นั่งแบบนี้ด้วยโอ้คอลเลกชัน คอลเลกชันอันนี้ ชอบอันนี้มากเลยอ่ะขอซื้อแล้วกัน บาย มันคือ cute ค่ะ ฉัน love ความ cute นี้นะ อันนี้คืออะไร อาบน้ำเหรอ เออพูดถึงว่าห้องมันมีแค่นั้นเองเนาะ อ๋อเตียงใหม่ไปดีกว่าอ้าว ไม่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 ฉันไม่ต้องการซื้ออันนี้ฉันต้องการซื้อเตียงค่ะ ใช่นี่คือเตียงของฉัน ขอบคุณนะ อันนี้ก็คือพวกโซฟาแล้วนี่คืออะไรอะโซฟาเหมือนกันเหรอ เออไบรอนมันมีแค่นี้จริงเหรอเพื่อน ไหนอันนี้ อ๋อเข้าไปข้างในได้ด้วยนะ อยู่ที่นี่นานอยู่นี่นานรู้สึกว่าแบบเราจะต้องชดใช้อะไรบางอย่าง ต้องใช้เงินเยอะค่ะ เอ แล้วบ้านเราต้องกลับไงอ่ะ อันนี้ปะ อ๋อ I can use อ๋อโอเค แล้วมีใครรู้ไหมว่าเรากลับบ้านไงได้บ้างอะต้องกลับบ้านยังไงคะท่านผู้ชม เขียดของจริง จะได้ลูกโป่งกลับมาด้วย ให้ตายเหอะ เอา เออ เออ เอา จะต้องกลับบ้านไงอ่ะ มันกลับไม่ได้เพื่อนๆ อ้าวเจอแล้ว อ้าว ในที่สุด นี่ก็กลับบ้านได้แล้วทุกคน I got my dream future โอเค ใช่ ขอบคุณนะ โอ้ เรียบร้อย ได้ sun drop มาหนึ่งอัน ลูฟซี่ ว้าว ว้าว เอาได้ Byron block นะทุกคน เราได้ผนังกำแพงต่างๆ มาตกแต่งเพิ่มเติม ขอบคุณนะไบรอน เอาล่ะ เรามา จัดแจงกันสักหน่อยดีกว่า อันนี้เก็บไว้ แล้วก็ อันนี้ออกมาได้เลย อ่า โอเค พอดีเป๊ะ ก็ควรให้มาตรงนี้เลยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วควรไว้ตรงนี้ เออ นั่นแหละ เข้ามาจะได้เหยียบพรมอย่าง สวยๆ แล้วอันนี้ อืม อันนี้ควรเปลี่ยนเนาะ อันนี้ควรเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ ไม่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 ใช่เธอ อ๋อ นี่คือสร้างกำแพงและผนังสินะ อ๋อ โอเค เก็บไปก่อน โอเค เรียบร้อยฮะ ก็แสดงว่านี้เราก็มีอยู่แล้วดิ แล้วเราก็ซื้อมาเพิ่มนี้อะนะ บ้าก็จะน่าเยอะ โอเค อันนี้อย่าไปฝั่งนู้นหน่อยดีกว่า เออตรงนั้นแหละ โอเค เรียบร้อย อย่างน้อยบ้านตอนนี้บ้านเราก็เริ่มดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งอ้าวนี่ไม่ไม่เรียบร้อยนี่ เออนั่นแหละ สวย แล้วอันนี้ก็ไว้ตรงนี้เหยียบมาหน่อยนึง สวย